ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนฟอนต์นะครับสำหรับมือถือ Android สำหรับ มือถือที่จะมาเปลี่ยนกันวันนี้ครับ จะเป็นมือถือประเภท Android นะครับ สามารถที่จะใช้กับมือถือประเภทยี้ห้ออื่นๆได้นะครับ ที่เป็น Android นะครับ ก็จะใช้งานคล้ายๆกันเพียงแต่อาจจะมีการเรื่องของการตั้งค่าธีมที่แตกต่างกันนะครับ เรามาเริ่มต้นกันดีกว่าครับ สิ่งแรกนะครับที่จะต้องมีนะในการเปลี่ยนฟอนต์ของระบบนะครับในมือถือ Android นะครับ คุณจะต้องดาวน์โหลดฟอนต์ดาวน์โหลดแอปนะครับ ที่มีชื่อว่า Z Font นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับ Play Store จากนั้นนะครับพิมพ์ตรงคำค้นหานะครับว่า Z นะครับ แล้วก็ F O N T Z Font นะครับ คุณจะเห็นที่เป็นโลโก้เหลืองอย่างนี้ครับ เขียนว่า Z Font นะครับ Custom นะครับ Font นะครับ Seller อะไรประมาณนี้ที่เห็นว่า No Root นะครับ ที่เป็นรูปอันนี้อันบนสุดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ คุณก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นฟอนต์ที่เขาทำอยู่นะครับ ฟอนต์นี้ก็จะมีเป็นฟอนต์ให้โหลดฟรีนะครับ แต่มีโฆษณาในฟอนต์นะฮะ คุณก็สามารถที่จะคลิกติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากติดตั้งนะครับ ก็ให้เปิดขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ ทางฟอนต์ก็จะขออนุญาตเข้าถึงไฟล์นะครับ ไปสื่อภาพเนี่ยเราก็กดอนุญาตเข้าไปนะฮะ ก็จะเป็นคำพวกทักทายนะครับ เราก็กดเรากดโค้ดตรงนี้นะครับ ปิดไปนะฮะ อันนี้จะมีโฆษณาขึ้นมาแล้วนะครับ เรากด back ตรงนี้นะครับ back ที่เป็นในในในโทรศัพท์นะครับ กด back นะครับ เวลามีโฆษณาขึ้นมาแนะนำให้กด back นะครับ อันนี้เนี่ยอย่างเงี้ย หน้าจอแบบนี้เราก็กด back ได้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณว่า อ่า อันนี้ให้ออกกด cancel ครับ เรากดผิดนะฮะ อย่างนี้เป็นโฆษณานะครับ ก็กด back ไป กดตรงไหนก็ได้หนึ่งทีนะครับ ที่เป็นหน้ามืดๆเมื่อกี้มันก็จะเป็นหน้านี้นะฮะ จากนั้นนะครับ ให้กดที่สามขีดด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นฟอนต์ต่างๆ เลือกมากมายครับ เราต้องเปลี่ยนภาษาก่อน ก็คือกดตรงสามขีดตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ หาไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไทยนะฮะ เมื่อเรากดไทยนะครับ ฟอนต์ต่างๆที่ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นฟอนต์ของเป็นที่เป็นภาษาไทยขึ้นมานะครับ สังเกตนะเวลาเราเลื่อนดูนะมีฟอนต์ภาษาภาษาไทยขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เอ่อยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเอาฟอนต์ที่มันรู้สึกว่าจะแตกต่างกันนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้เนี่ยค่อยคิดฮอดเจ้านะฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ ในค่อยค่อยฮอดเจ้านะฮะ มันจะมีโฆษณานะครับ ก็กด back นะครับ เวลามีโฆษณามาให้กดตัวนี้นะครับ กด back ที่ที่โทรศัพท์นะครับ จากนั้นนะครับ มาหน้าแบบนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เวลาโฆษณากด back ครับ อย่าย่อท้อนะครับ เพราะว่ามันจะมีโฆษณาบ่อยมาก เพราะแอปฟรีมันต้องมีโฆษณานะฮะ แล้วกด back มา เมื่อเราโหลดเราโหลดเสร็จนะครับ จะขึ้นเซตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงสำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ หลังจากกดเซตแล้วนะครับ เรานะครับจะจำเป็นต้องจะเลือกยี่ห้อของมือถือที่เราใช้งานอยู่ขณะนั้น สมมติว่าใครใช้เนี่ย Xiaomi Huawei vivo นะ Oppo นะครับ Tecno อะไรพวกเนี้ย แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปเครื่องที่ที่ที่ root นะครับ ก็มันก็จะแล้วแต่ว่าเราจะใช้อันไหนนะครับ สมมุติผมใช้ vivo อยู่ คือตอนนี้ผมใช้ vivo อยู่แหละ ก็คือผมก็กดอันนี้นะครับ vivo เนี่ย มันสามารถที่จะดาวน์โหลดฟอนต์ เอ้ย ดาวน์โหลดฟอนต์และติดตั้งฟอนต์ system ได้ได้เนี่ยใน เอ่อ ใน ใน ในเขาเรียกในธีมของ iTheme เวอร์ชันหก ซึ่งหากใครเนี่ยที่มี iTheme เวอร์ชันมากกว่า หก เช่น หกจุดเจ็ด เจ็ดจุดศูนย์ หรืออะไรก็ช่างเนี่ย มันนะครับจะให้นะครับเรา downgrade นะครับจาก หกจุดเจ็ด กลับมาเป็น หกจุดศูนย์ แต่ไอ้คำถามนี้ยังไม่ใช่นะครับ อันขานนะครับ please choice your device own หรือ new อะไรครับ เราก็ตอบเป็น new ก็ได้นะฮะ จากนั้นนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะบอกให้เรานะครับ downgrade นะครับจาก หกจุดเจ็ด นะครับ you need to uninstall นะครับ and downgrade to to หกจุดห้า นะครับ คือเอาง่ายๆคือมันจะให้เราลง หกจุดห้า นะฮะ เราก็ uninstall นะฮะ เราต้องกดต้องกดลบธีมที่เป็นธีมของมือถือเก่าออกก่อนนะครับ แล้วกดตกลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากกดมันจะขึ้นว่าถอนถอนการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราถอนการติดตั้งเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเซตอีกทีนะครับ มันจะเป็นการเหมือนกับว่ามันจะพยายามดาวน์โหลดธีมนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ทำครั้งแรกครั้งเดียวนะฮะ แล้วกดตรงนี้เป็นเป็นเป็น new เหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยแล้วนี้อันนี้เมื่อกี้ให้มัน install ใช่ไหมอันนี้มันจะบอกให้เราดาวอัปเกรดละให้แกเกรดเป็นเวอร์ชันหกจุดศูนย์ นะครับ ดาวน์โหลด install คือเมื่อกี้เราลบลบธีมเก่าออก อันนี้เราจะมาติดตั้ง iTheme ไม่ใช่ตัวนี้เป็น iTheme เป็นตัวจัดการธีมในมือถือนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับธีมของเครื่องนะครับ มันเป็นเหมือนตัวจัดการแอปนะครับในมือถือของเรานะครับ เราจะ downgrade มาเหลือเวอร์ชันหกจุดศูนย์ นะครับ แล้วดาวน์โหลด install นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เอ่อ เครื่องเนี่ยระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะถามว่าคุณจะให้โปรแกรม Z-Font เนี่ยติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักในในการติดตั้งไหมแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ Z-Font เนี่ยสามารถจะติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักได้นะครับ ไปที่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด back กลับมาครับ จากนั้นนะครับกดการติดตั้งนะครับ โปรแกรมทำการติดตั้ง iTheme นะที่เป็นเวอร์ชันหกจุดศูนย์ ลงไปนะฮะ อันนี้จะถามว่าแอปนี้อาจข้อมูลอาจนำมาใช้ติดตามติดตามคุณก็ให้กดติดตั้งต่อไปนะครับ เมื่อทำการติดตั้งนะครับ iTheme เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ เรียบร้อยนะครับ ให้เรานะครับกดที่เซตอีกทีทำใหม่เหมือนเดิมนะครับ คือเมื่อกี้เรายังไม่ทำเรายังไม่ได้ติดตั้งฟอนต์เพียงแต่ว่าเราดาว downgrade iTheme ลงมาเหลือเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นั่นนี่ให้กดเซตใหม่อีกทีนะฮะ จากนั้นนะครับให้ไปที่ vivo เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วนี้ก็กด new เหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นนะครับ มันจะมีเขียนว่าให้คุณนะครับ change font นะครับกด change font นะฮะ กดทำต่อครับ ทีนี้โปรแกรมเนี่ยมันจะทำการโหลดแอปโหลดฟอนต์มาให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะไปเปิดเปิดแอป iTheme ให้เรานะครับ แอปตัวนี้นะครับ มันจะเปิดมาให้เรานะครับ คือจริงๆเราไม่ต้องไม่ต้องเปิดแท็บแอปตัวนี้ก็ได้ สมมุติว่าเอางี้เอางี้สมมติว่าเราทำขั้นตอนการ downgrade iTheme เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่ Z Font เหมือนเดิมก็ได้ครับหลังจากเรา downgrade นะครับ iTheme นะครับให้เป็นเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ เราอาจจะเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้นะครับ ก็คือเลือกฟอนต์ตรงนี้เนี้ยที่เราต้องการได้นะครับ โดยการสมมติว่าผมเลือกเอ่อที่เป็นเดี๋ยวนะหาฟอนต์ที่มันดูแล้วแปลกตานะจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เอ่อเอานี้ก็ได้ครับที่เขียนว่าห้อยคิดเจ้า อันนี้คือถ้าขึ้นโลโก้อย่างนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็คือเอาอันใหม่ก็ได้ เอาเอาอันนี้ก็ได้ครับเนี่ย Ferrari นะฮะ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราได้ขึ้น Ferrari แล้วเรากดขึ้นมาเจอโฆษณาให้กด back นะครับ ก็กดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้ดาวน์โหลดนะฮะ
สั่งพัดลมไร้สายจาก
กด back นะครับ เวลาจะตั้งค่าฟอนต์นะครับ เราให้เรากดเซตนะครับ กดเซตไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เราเลือกยี่ห้อที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็น vivo นะครับ กด new นะฮะ จากนั้นครับให้กดนะครับ change font นะครับ แอปมันจะทำการเปิดแอปของ iTheme ขึ้นมานะครับ ก็คือแอปตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เป็น iTheme ที่เป็นที่เราที่เราโหลดหน้าแรกเนี่ย ตัวนี้ iTheme ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ หรือเราจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากเรากดเสร็จแล้วนะครับ คือมันก็จะมีแอปที่อยู่ฟอนต์ที่อยู่ในภายในเครื่องให้เรานะครับ กดที่แถบนี้นะครับที่เห็นว่าภายในเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับให้กดตัวอักษรที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ กดนะครับภายในเครื่อง มันจะมีทั้งหมด สอง อันนะครับ คือ System Default นะครับ ก็คือเป็นฟอนต์ที่อยู่ในระบบของ vivo เองนะครับ กับ Custom นะครับ by at Z Font นะครับ เราก็ไป Custom Z Font นะครับ ฟอนต์เนี้ยมันจะเป็นฟอนต์ที่ณขณะนั้นนะเรากดเซตไปแล้ว แล้วก็คือฟอนต์เมื่อกี้ที่ผมกดเซตนะครับ ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้ว
เตรียมสนุกกันได้
ชื่อนะครับ Ferrari เนี่ยโอเคนะฮะทีนี้ก็ทำการนะครับติดตั้งลงไปนะครับ ก็คือปะคิดว่าปรับใช้ตรงนี้นะครับ หลังจากเรากดปรับใช้นะครับ เครื่องจะทำการเหมือนคล้ายๆว่า refresh หน้าจอมานะครับ อาจจะค้างอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กระพริบขึ้นมาใหม่นะครับ ฟอนต์ของเราก็จะทำการเปลี่ยน ถ้าใครยังไม่เปลี่ยนนะครับ ให้ลองกดกดทำเหมือนเดิมนะก็คือ custom แล้วกดปรับใช้ใหม่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเองครับ มันก็จะกระพริบแล้วมันก็จะเปลี่ยน สังเกตนะครับ ฟอนต์ในเครื่องผมเนี่ยมันจะแปลกๆไปละ มันจะไม่เหมือนเป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์มาตรฐานนะครับ มันจะรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนะครับ ตามที่ผมเลือกขึ้นมานะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นตัวเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆนะครับ มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้เป็นฟอนต์ที่เราใช้งานอยู่ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ถูกใจนะครับ แล้วรู้สึกว่าอยากจะกลับไปใช้เหมือนเดิม ก็กดที่ iThemes นะครับ แล้วกลับมาคลิกตรงนี้ตรง System Default เนี่ย คลิกที่มันนะครับ แล้วคลิกปรับใช้ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้คือวิธีการใช้งานแบบ การเปลี่ยนฟอนต์ในระบบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เรา downgrade ของ iThemes ลงมาใช่ไหม ถ้าสมมติว่าใครอยากจะกลับมาให้เหมือนทุกอย่างเลยนะครับ เรา downgrade ไอ้มาเป็นจาก หกจุดเจ็ด มาเป็น หกจุดศูนย์ นะครับ ใครอยากจะอัปเกรดขึ้นมาแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนตัวฟอนต์ตัวตัวเครื่องเนี่ยให้เป็นแบบเป็นแบบที่เราต้องการนะครับ คืออยากจะให้มันเหมือนเดิมมาแหละ ก็คือไปที่นะฮะ ไปที่ iThemes เหมือนเดิม กลับไปที่ iThemes นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกนะครับ ก็ไปที่ iThemes นะ จากนั้นให้เลือกไปที่ภายในเครื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วให้เลือกที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกนะครับ ค้นหานะครับ การอัปเดตนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกเห็นไหมว่าเวอร์ชันล่าสุดของมันคือ หกจุดเจ็ด ที่เราเพิ่งจะ downgrade ไปก็ติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งแล้วถามว่าให้ติดตั้งแอปจากภายนอกไหมอะไรไหมแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ ติดตั้งติดตั้งไปเลยมันก็จะอัปเกรดมาเป็น หกจุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวเครื่องครับมันเป็นแค่แอป คล้ายๆว่าแอปจัดการบริหารนะครับของของของทีมในเครื่องเฉยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือจะใช้ หกจุดศูนย์ เหมือนเดิมก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นฟอนต์อื่นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เดิมได้ก็คือ zfont dot com เหมือนเดิม เอ้ย zfont เหมือนเดิมนะครับ ปรับข้างบนนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ ที่คือเวลาเราปรับตรงนี้มันจะรองรับที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับ เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะฮะ แล้วก็กดเซตนะฮะ อันนี้สอนอีกทีนะครับ จะได้เผื่อมีใครงงนะครับ สมมุติเจอนี้นะครับ กดเซต เจอโฆษณาอย่างนี้มากด back ครับ กดดาวน์โหลดก่อนนะฮะ
โหลดแอป Shopee วันนี้
กด back นะครับ เจอโฆษณากด back แล้วกดเซตตรงนี้นะแล้วมันจะถามว่ายี่ห้ออะไร อันนี้เป็น vivo ผมกด vivo กด new นะ แล้วก็มันก็จะบอกว่าให้ change font นะครับ ตรงที่ในในแอปของของใน Z Font นะครับ อันนี้คือเราเซตเข้าไปอยู่ใน Z Font เรียบร้อย มันจะเปิด มันก็จะเปิดแอปของเอ่อ iThemes มานะครับ อย่างที่ผมบอกแต่เริ่มมันจะเปิดแอปตัวนี้มา แล้วเราจะเปิดเองก็ได้ พอเรากดเซตเสร็จนะครับ เราจะกดเองก็ได้ iThemes ตัวนี้ก็คือหน้าเดียวกันนะครับ เราก็กดภายในเครื่องนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ฟอนต์ตรงนี้กด iThemes นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นฟอนต์ล่าสุดที่เราปรับใช้เมื่อกี้นี้นะฮะ กดที่ให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ กดปรับใช้ ไหมพอบทกลับใช้มาเนี่ยโอ้โหมันนี่เป็นฟอนต์อันนี้ตัวหนังสือมันจะเล็กหน่อยนะ เข้าไปใน Facebook ดูนะครับเห็นไหมตัวหนังสือมันจะเล็กหน่อยถ้าสมมติว่าตัวหนังสือเป็นคีย์ฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยตัวหนังสือมันเล็กคุณสามารถจะไปปรับขนาดตัวหนังสือได้นะครับที่ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วให้เลือกนะครับ หน้าจอนะครับหน้าจอ หน้าจอหลักและ wallpaper อ่านยากหน่อยนะครับฟอนต์มันแปลกๆนะ เอ๊ะนี่ไม่ใช่เดี๋ยวนะ การแสดงการแสดงผลนะครับการแสดงผลนะครับ การแสดงผลและความสว่างนะครับเราไปที่ขนาดตัวอักษรนะ ลองปรับขนาดที่คุณต้องการดูนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฟอนต์ที่คุณจะเลือกนะฟอนต์นี้รู้สึกว่ามันก็จะดูยากนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้ผมสอนให้ดูว่ามันเปลี่ยนได้นะครับก็คือคุณแล้วแต่คุณจะไปปรับนะครับคลิปนี้ก็จะดูยาวหน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะซ้ำซ้อนหน่อยนะครับก็ใครที่ไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงก็ลองสอบถามที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือไม่ก็ลองเอ่อกอกอคลิปดูเรื่อยๆนะครับมันก็น่าจะละเอียดพอสมควรแล้วแหละผมน่าจะสอนละเอียดพอสมควรนะครับใครที่ติดตรงไหนก็ลองสอบถามที่ด้านล่างคลิปได้นะครับคลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ